ครับก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมา ดูนะครับโคกหนองนานะครับ ของเสียบี นะครับซึ่งใช้เวลาขุด 4 วันพอดีนะครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวดูให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ นี่เป็นทั้งหมดนี้จะเป็นขนาด3 ไร่นะครับ นี่เจ้าของกำลัง เอาข้าวมาหว่านนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูว่าหว่านทำอะไรนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะตกแต่งให้สูงหน่อยเพื่อ เป็นที่พักอาศัยหรือทำกระท่อมนั่นแหละครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ ทาง เข้านานะครับ ตรงนี้ ก็จะมีปลูกพืชปลูกอะไรตรงนี้นะครับ ขนาด3 ไร่ เป็นโครงการของ พัฒนาชุมชนนะครับ3 ไร่ นี่นะครับมองไป3 ไร่นี่ก็ใหญ่พอดูนะครับ มาดูนะครับ บ่อน้ำบ่อแรกนะครับ ซึ่งถ่ายให้ดูตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วนะครับ นี่นะครับบ่อแรก ก็เจ้าของ ช่างทีม รถขุดนะครับก็เข้าใจหลักดูนะครับเพราะว่า โคกหนองนาหลักตรงนี้จะไม่ทำเป็นเหลี่ยมนะครับก็จะทำเป็นโค้งนะครับ ประโยชน์ก็คือ ลดการพังทลายของ ตลิ่ง แล้วก็ ช่วยในเรื่องของลดความเร็วของน้ำก็ได้นะครับ น้ำ เวลามากระแทกฝั่งจะกระแทก เขาเรียกอะไรไม่แรงมากนะครับ ก็จะทำให้น้ำระเหยได้น้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ขุดได้4 วันนะครับตรงนี้จะเป็นสะดือน้ำ นะครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้ นี่นะครับสะดือน้ำหรือเป็นธนาคารน้ำใต้ดินด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มมีน้ำแล้วนะครับ ตรงนี้วันนี้ปรับแต่งเรียบร้อยนะครับ ก็ปลูกต้นไม้เอาครับ3 ไร่ นี่ก็จะเป็นท่อนะครับ ท่อรับน้ำจากคลองไส้ไก่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับ นอกจากจะมีคลองไส้ไก่ข้างในตรงนี้จะเป็น คลองไส้ไก่ข้างนอกนะครับจะเป็นรับน้ำจากข้างนอกมานะครับตรงนี้ นี่นะครับที่เห็นเนี่ยครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเชื่อมไปทางฝั่งนู้น นะครับ เดี๋ยวกลับมาดู โอ้ปรับได้สวยเหมือนกันครับตรงนี้จะเป็นนานะครับไม่ใช่นาของเจ้าของเขานะครับตรงนี้ นาของคนอื่น โอ้ก็จะเดินทั่วนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ3 ไร่ นี่นะครับบ่อแรกตรงนี้จะเชื่อมด้วย คลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่ซึ่งลึกผมดูแล้วลึกประมาณ3 เมตรนะครับ3 เมตร ทำเป็น slope อย่างเงี้ยนะครับลดการพัง ทลายของตลิ่งได้อีกทางหนึ่ง นะครับ บ่อพวกนี้จะเชื่อมกันนะครับจะทำให้ดิน มันชุ่มน้ำน้ำจะซึมนะครับ ซึมไปอยู่ในดินอะไรประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นบ่อที่2นะครับ ก็จะรับกันกับทางนู้นนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าทำเป็นหลายๆชั้นเนาะชั้นแรกชั้น2นี่นะครับเห็นชั้น1ชั้น2ชั้น3ประมาณ3ชั้นนะครับ ก็ ทำเป็นแบบนี้ก็คือถ้าดินมันพังลงก็จะมีที่พักเป็นชั้นๆอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสะดือน้ำเช่นกันนะครับน้ำออกเยอะเลยนะครับเพิ่ง อันนี้เพิ่งขุดได้2 วันนะครับตรงนี้ มีน้ำแล้ว อาจจะเหลืองหน่อยนะครับเพราะตรงนี้เป็นดินเหนียว แต่ข้างบนเนี่ยจะเป็นดินทรายนะครับข้างล่างเป็นดินเหนียว ดินเหนียวและมีชั้นหินด้วยนะครับจะเป็นชั้นหิน ลูกรังนะครับ จำชื่อภาษาอังกฤษมันไม่ได้นะครับ มีต้นไม้ตรงนี้ก็ไม่เอาออกนะครับตกแต่งอย่างดี เห็นว่าทุกที่จะมี โค้งเว้าหมดนะครับ ซึ่งประโยชน์ก็อธิบายไปแล้วขั้นต้นนะครับ จะไม่ทำเป็นเหลี่ยมนะครับจะทำเป็นโค้งๆ คลองทุกคลองต้อง รับกันนะครับ ก็จะมีจุดพักน้ำเขาเรียกว่า หลุมครก นะครับหลุมครกตรงนี้ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกอะไรฝายกั้นน้ำนะครับฝายกั้นน้ำเป็นระยะ น้ำ แต่แปลว่าตรงนี้ใสนะครับ นี่นะครับ ครกแรก น้ำออกซึ่งมันใสเพราะอะไรครับ ตรงนี้เป็นดินทราย วิธีแก้มันให้ไม่ให้พังเร็วขึ้นก็ต้องใช้ อาจจะใช้อะไรมาคลุม นี่นะครับครกแรก ดิน ที่ดูนะครับดินก็จะเริ่มซึมแล้วนะครับ ที่เห็น ชื้นๆขึ้นมานะครับดินก็จะซึม ขึ้นไปตามที่มัน ก็คือถ้าดินมันแห้งมันก็จะดูดความชื้นเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ หรือ ต้องดูดเลยถูกแล้วนะครับ ดินแห้งจะดูดความชื้นเข้าไป นี่ของไส้ไก่ก็จะมี ฝายกั้นอีกอันหนึ่ง ก็สวยดีนะครับตรงนี้ก็จะมี แบ่งชั้นขึ้นไปอีกนะครับ ตรงนี้ทำปลูกต้นไม้ปลูกอะไรหรือทำเป็นกระท่อมชมวิวก็สวยนะครับ ถ้าน้ำมันเต็มเนาะ ถ้าน้ำเต็มแล้วมีจุดชมวิวตรงนี้น่าจะสวยนะครับ ตรงนี้คลองไส้ไก่เพิ่งเสร็จ เมื่อวาน มีน้ำแล้ว ทีมงานมาแล้วครับ มีภารกิจอีก โอ้ อันนี้ หลุมโคกอันสุดท้ายเนาะ <laughs> ขนาดเดินซ้ำหนียังเมื่อย <laughs> อันนี้คือเป็นตะพังปะ
นี่ไงเดี๋ยวจะวิธีแก้เลย เนี่ยกำลังจะลงยังไงหว่านข้าวไปแล้วน่ะ
ตรงนี้มันจะมีเริ่มพังวิธีแก้คือหว่านข้าวเพื่อให้ ข้าวมันเป็นตัวยึดดิน
เดี๋ยวจะย่ำขี้ด้วย
ย่ำขี้อีก <laughs> ก็จะมีฟางมาคลุมอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้คือยังไง
ฮะ
ขี้งัว
ขี้วัวเอามาย่ำขี้ ใส่ตรงที่เป็นเลนๆ เป็นขี้วัว
ย่ำขี้วัว
เรียกว่าการย่ำขี้ใช้มูลสัตว์อ่ะปุ๋ยคอกอ่ะอะไรก็ได้ อันนี้คือของที
<laughs> อันนั้นตัว น้ำมันรอลื่น นี่ครับมีทีมงาน2 คน วันนี้จะมาย่ำขี้
กลัวฝนมา เดี๋ยว
ย่ำขี้
มันจะไหล
ย่ำขี้เสร็จจะทำอะไร
คุมฟาง
เล่นขี้ <laughs> ก็จะคุมฟางนะครับ ลดการพังทลายของตลิ่ง
ค่อยทำกัน
อันนี้ เริ่มต้นนะครับเพิ่งเสร็จก็ลุยงานแล้วครับ
กลัวฝน
สิ่งที่เตรียมไว้ก็จะมีฟางนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ โคกหนองนาจากโครงการของ พม.เนาะพัฒนาชุมชน จะบอกว่าเป็นผลงานรัฐบาลก็ไม่ได้ใช่ไหม
ทั้งหมดแหละ
อันนี้ไปอบรมมานะครับ แล้วได้โครงการมา จะเป็นกลุ่ม แกนนำรุ่นแรกนะครับ
ว่า โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ
ผืนนาตรงนี้ เป็นพื้นที่ต้นแบบนะครับ
เอา แล้ว แต่ก็ร้อนเหลือเกินทำได้ตอนเย็นนี่แหละ
อากาศกำลังดี สิเฮ็ดง่ายบ่เนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวหยุดไปก่อน
เอาไปคลิปหน้าก็ได้ เอาไปคลิปหน้าดิมันคนละเรื่องกัน
โอ้คิดนานเนาะเอา
คุยให้มันจบก่อนคลิปนี้ เดี๋ยว
อากาศกำลังดี
ตามคลิปต่อไป
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอภารกิจต่อไปนะครับ
เต็ม2 ปีก่อน
<laughs> ขอให้ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ